แบบมันบ่ในอิ่มน้ำอะนะ
ตรงนี้ยางโคตรแข็งเลยบ่
แม่นครับ
สวนช่างพาดคำตะกร้านะครับ สกลนคร ในถ้วยเนี่ย 2.5 ลิตร ถ้วย จักมีดในถ้วยนะครับช่าง
3 มีดอาจารย์
3 มีดป๊าด
แต่มันแข็งมากเลยยางส่วนนี้
ใส่พิสูจน์มึงดูโอ้ยแม่นความตัว เอาจักหน่อยนะ ปาด
แข็งแบบ
แข็งแบบเลยนะ แข็งแบบดึงๆนี่ดีวะ เนี่ยผมกดบ่คืนเลย คือมันบ่ได้แช่น้ำเนาะ
มันบ่ได้
บ่ได้อิ่มน้ำ
มันบ่อิ่มน้ำปานนั้น
โอ้ถ้วย 2.5 ลิตรเลยครับ FC เดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆนะครับวันที่ 5 สิงหา5 กันยา 2567นะฮะตอนประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะ 5 โมงกว่า โอ้ย ต้นนี้อดีตเคยป่วย ดูก็รู้แต่รักษาหายแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
อดีตเคยหน้าตายนั่นแหละครับ รักษาหายเลี้ยว โอ้ยถ้วย 2.5 ลิตรนะ ผมให้ดู รักษาหายแล้วเนี่ย รอยรักษาด้วยน้ำหมักสูตร2นะทั้งพ่นทั้งทา251ก็คืออย่างนี้แหละครับ มันเป็นโรคง่ายนะ251แล้วก็รักษาง่ายนะสำหรับอาจารย์ต้นเนี่ย251รักษาง่ายกว่า600บอกตรง600ก็รักษาได้ด้วยแต่ เปรียบเทียบอะความไวในการรักษาเนี่ย
อันนี้ น้ำมักกับฮิวมิกเลยอาจารย์
251ดีกว่า
ดำๆนี่
ทาฮิวมิกน้ำพร้อม
ครับ
มันก็เลยดำๆผมแกะเบิ้งด้วยนี่
มันหลายสูตรอยู่นะ
หลายสูตรน้ำ
เจอน้ำมักจากต้นบวกฮิวมิก
ทาไปนำ บางทีกะบางสวนนุ่นอันยังนะ
ไบโอไม้ครับ
ไบโอไม้ผสมกันไป ธรรมดา ที่ดำๆนะทาฮิวมิก ช่างพาดว่าผสมฮิวมิกดำๆแล้วก็ทา เนี่ย มันจะดำๆเลยนะฮะ ให้ดู โอ้โห อันนี้พักไว้ก่อนนะต้นเล็ก โอ้ ยางแข็งมาก
มันแข็งมันลอยขึ้นมาเลยอาจารย์
<laughs> ถ้ายางแข็งไม่ได้จกยาก
นี่ครับ แต่ต้นนี้ก็บ่ค่อยออกหรอก
ขนาดบ่ออกกับซ้ำนี่ก็รู้แล้ว บางส่วนเนี่ยบ่แม่นนะแบบนี้ โอ้ย เบื้องต้นนี่นะ
เนี่ยมันแข็งมันสิลอยออกมา
บ่
แม่นครับ
ผมสิกดให้เบิ่งเด้อโอ้ยกดฮอดบ่ยุบคันยางแข็งนะครับ FC พูดนะ บ่ได้มีฟองอย่างหลาย โอ้ย เอาดู ตัดจบคลิปนี้ที่ต้นนี้ไปเลยทีเดียวเชียว ถ้วย 2.5 ลิตรนะครับเนี่ย ก้อนนี้คือ3มีดอันนี้มีดที่4ตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูความเข้มข้น โอ้ยเหนียวเหนืด เหนียวเหนืดเหนียวเหนืดเหนียวเหนืด
มันเหนียวไปเนาะเพราะว่า
ขอบคุณครับ FC เหนียวดีแล้ว